สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาตอบคำถามแล้วก็จะมาให้คำแนะนำบางอย่างนะคะ ที่หลายๆคนได้ทักหนิงเข้ามาได้เข้ามาถามกัน แล้วก็ แจ้งปัญหาหลายๆอย่างเนาะสำหรับคนที่หนิงเป็นโค้ชให้เราคุยกันแล้วเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ได้ตอบคำถามไปหมดแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ให้หนิงเป็นโค้ชนะคะ วันนี้เอามารวมที่วิดีโอนี้ได้มาพูดได้คุยกัน หลายคนที่ถามหนิงมาพี่หนิงจะกลับไทยไหม โอเคนะคะ วันนี้แจ้งข่าวได้เลยนะคะ หนิงจริงๆอ่ะหนิงทำเรื่องไว้นานแล้วแหละ จริงๆไม่ได้ทำเรื่องคือหนิงอ่ะจองตั๋วไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะคะ หนิงจองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว หนิงจะกลับไทยเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาคมนะคะ ถ้าเจอหนิงที่ไหนก็ทักหนิงได้เลยนะคะ หนิงเจอที่นั่นอยากจะเข้ามาพูดมาคุยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอหนิงก็เข้ามาคุยได้เข้ามาถามกันได้นะคะ เห็นหนิงนั่งกินข้าวอยู่ที่ไหนก็ถามหนิงได้นะคะ เรียกหนิงกินข้าวด้วยก็ได้นะคะ หนิงกินได้ทุกอย่างโอเคว่าเดือนกรกฎาค่ะ ถ้าอยากจะคุยอยากจะเจอก็เจอกันได้เลย เดือนกรกฎานะคะ หนิงกลับแน่นอนค่ะ กลับหมดไหมที่ถามคนน้องน้องหนิงกลับ กลับไทยเนี่ยจะกลับทุกคนไหมกลับสามีกลับไหมลูกกลับไหมกลับหมดเลยค่ะ กลับหมดทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีกลับหมดเลยค่ะ ก็เจอที่ไหนก็เห็นเราสามคนครอบครัวพ่อแม่ลูกนะไม่ใช่พ่อแม่ลูกก็คือนั่นแหละพ่อแม่ลูกก็ ทักเรามาได้เลยนะคะ ก็ อันนี้คือแจ้งข่าว ถ้าใครที่อยากจะเจอหนิง พวกหนิงจะมีกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับที่เข้ามาเจอหนิงวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า เป็นวันเกิดหนิงค่ะ วันกรกฎาคมหนิงจะไปฉลองที่ไทยนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนเข้ามาเจอกันเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะคะ ก็จะไปฉลองกันที่ตึกใบหยกเพราะทุกคนสะดวกที่นั่น ก็ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางกับทุกคน เจอกันที่ตึกใบหยกวันที่ สิบเก้า ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเจอก็เข้าไปแล้วก็ทักทายกันได้ โอเคว่า อ่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องแจ้งข่าวไปแล้วนะ แจ้งข่าวไปแล้วนะคะ ก็กลับแน่นอนค่ะ วันนี้มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่าแล้วเวลาที่เราจะเลือกฝรั่งให้มันใช่สำหรับเราเนี่ย เรามีวิธีเลือกยังไง อย่างที่หนิงจะมาพูดวันนี้ไม่ใช่ standard ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ ทุกคนอาจจะมีความคิดหรือแนวทางที่แตกต่างจากหนิง โอเคป่ะคะ ถ้าคุณอยากจะแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อที่คนที่เขาเข้ามาดูเขาจะได้ มีแนวทางหลายๆแนวทางนะคะ ตัวหนิงเนี่ย สำหรับตัวหนิงเวลาที่หนิงจะเลือกใครสักคนหนึ่งเลือกสามี เอาง่ายๆ เลือกสามีที่เขาสามารถจะอยู่กับเราได้ เขาสามารถให้เราได้ เขาสามารถที่จะดูแลเราได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่หนิงจะดูเลยตั้งแต่แรกเลยก็คือหนิง จะเลือกผู้ชายที่เขาเต็มร้อย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่เต็มร้อยนี่คือไม่เต็มบาทไม่ใช่นะคะ คือเต็มร้อยนี่หมายถึงว่าเขามีพร้อม เขามีครบ เมื่อไหร่ที่เขามีพร้อมมีครบเนี่ย เขาจะพร้อมที่จะแบ่งปัน เขาพร้อมที่จะแชร์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาพร้อม ก็คือการที่เราได้พูดได้คุยได้ศึกษาได้เจอกันได้เรียนรู้จักกันนั่นแหละ มันจะทำให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้พร้อมหรือไม่พร้อม หนิงถึงบอกเลยว่าแล้วแต่คนเลย ถ้าคุณเจอผู้ชายบางคนเนี่ย ผู้ชายบางคนเขาเป็นคนที่ขาด เขาจะแสดงกริยาอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบหยาบกระด้างใช่ไหมคะ หยาบกระด้าง คำพูดคำจาไม่สุภาพ กระโชกโฮกฮากอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบว่าเจ้าชู้อย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่าขี้หึงขี้จิกขี้ติดตามแบบ เป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีน พวกนี้จะเป็นคนที่ขาด อาจจะขาดความรักนะคะ ขาดความรักจากพ่อแม่หรือครอบครัวแตกแยกอย่างเงี้ยนะคะ หรือเขาเป็นคนที่ โดนพี่น้องกลั่นแกล้งอะไรสักอย่าง พวกนี้จะมีปมในใจ มันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาขาด ทีนี้พอแล้วเขาขาดเขาจะหาผู้หญิงสักคนหรือหาใครสักคนมาอยู่ด้วยเนี่ย เขาต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นมาเติมเต็มชีวิตให้กับเขา มันเลยทำให้เขาเหมือนเรียกร้อง เหมือนที่บ้านเราเรียกขาด คนที่ขาดความสนใจ ขาดเขาเรียกขาดความรัก นั่นแหละ พวกที่มีปมด้อยนั่นแหละ พวกนี้จะเป็นคนที่ขาด และจะพยายามหาอะไรมาเติมเต็ม เพราะฉะนั้นเวลาเขาต้องการหาอะไรมาเติมเต็มเนี่ย เขาจะต้องเรียกร้องถูกไหม เรียกร้องให้เราสนใจเขา เรียกร้องให้เขาแบบ เอาอกเอาใจเขา เรียกร้องให้เราแบบว่าดูแลเขา พวกนั้นคนที่ถ้าคุณเจอคนแบบนี้ คุณจะเป็นคนเหนื่อย เพราะคุณจะต้องคอยเอาใจเขา คอยดูแลเขา คอยให้เขาในสิ่งที่เขาอยากจะได้ แต่เขาไม่ได้มองถึงตัวตนของคุณ เขาไม่ได้มองเลยว่าคุณต้องการอะไร เขาแค่เรียกร้อง เรียกร้อง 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 อยากได้จากเราอย่างเดียว ถ้าคุณเจอแบบนี้กรุณาไปให้ไกลค่ะ <laughs> เพราะคุณมองถึงอนาคตได้เลยว่าคุณลำบากแน่ถ้าคุณอยู่ต่อ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังจะเลือกอยู่กับคนที่แบบเรียกร้องจากคุณแรกๆเนี่ย มันจะไม่มีการปกปิดหรอกค่ะ ผู้ชายพวกนี้เขาจะเรียกร้องแต่แรกอยู่แล้ว เรียกร้องให้เธอเอาใจฉันนะ เรียกร้องให้เธอใส่ใจฉันนะ เรียกร้องให้เธอสนใจฉันนะ เรียกร้องให้เธอนี่แบบว่าติดตามฉันตลอดเวลา เชื่อฟังฉันตลอดเวลา คือผู้ชายพวกนี้พวกชายขาด แต่เขาพยายามหาสิ่งที่เติมเต็ม ก็เลยหาเราเข้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปได้ เขาจะเรียกร้องจากเราทุกอย่าง เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้นพยายามหาผู้ชายที่เต็มร้อย เมื่อไหร่ที่ผู้ชายคนไหนคุณเจอผู้ชายเต็มร้อย ผู้ชายจะเป็นคนที่ให้คุณ ให้คุณให้ความรักให้ความใส่ใจสนอกสนใจ เป็นคนที่ให้เรา ติดตามเรา คุณจะเป็นคนที่ไม่เหนื่อย คุณจะเป็นคนที่ perfect มากๆ คุณจะเป็นคนที่สวยที่สุด โอเคป่ะเพราะผู้ชายเขายอมรับในความเป็นตัวตนของคุณ นั่นแหละคือสิ่งที่หนิงกำลังจะบอกว่าผู้ชายที่เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความที่หนิงได้เลือก และหนิงเลือกเจอผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังก็สามีนี่แหละค่ะ มันร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับหนิง อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนอื่น แต่เขาร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรา เพราะฉะนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนแตกต่างกัน อยู่ที่ว่า ตัวตนของคุณเป็นยังไง หาคนที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคุณ เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้น การหาสามีฝรั่งมันไม่มี standard มันไม่มีว่าจะต้องอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างโน้น แต่ ให้คุณมองเป็นคนคนมองเป็นคนถึงคนที่คุณคุยด้วย ว่าคุณคุยกับใคร ทั่วประเทศทั่วโลกนี้ประเทศไหนก็แล้วแต่มีทั้งคนดีคนเลว มีทั้งคนจนคนรวย ไม่มีแบ่งแยกว่าประเทศอเมริกาจะต้องไม่มีคนจน ไม่ใช่จนเยอะมาก จนชิบหายเลยก็มีค่ะ จนแบบไม่มีบ้านอยู่เป็น homeless ก็เพียบเยอะแยะมากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นมันไม่มี standard จำคำหนึ่งไว้นะคะ ทุกประเทศมีทั้งคนรวยแล้วก็คนจน มีทั้งคนที่ระดับกลางระดับล่างระดับสูง อยู่ที่ว่าคุณคุยกับใคร อย่าเอาชีวิตใครมาเป็น standard ให้กับชีวิตคุณ คุณจงเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณ ใช้เวลาในการเลือกแล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณขาดอะไรหรือคุณเรียกร้องอะไรจากใคร คุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเอง สิ่งหนึ่งที่หนิงอยากจะแนะนำอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนใดคนหนึ่ง เพราะคนเราไม่เหมือนกัน เดี๋ยววิดีโอหน้าหนิงจะมาพูดถึงเรื่องการที่ทำไมเราหนิงถึงบอกว่าไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้เปรียบเทียบกับตัวเราเอง มีความสุขด้วยตัวคุณเอง ตื่นเช้าขึ้นมาส่องกระจกมองหน้าตัวเอง สวยจ้ะ สวยไม่สวยเราสวยอยู่คนเดียว ก็ไม่มีใครว่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสวยสวยด้วยตัวคุณเอง อย่าไปสวยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมฉันไม่น่าสวยเหมือนคนนั้นทำไมฉันไม่สวยเหมือนคนนี้ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังเปรียบเทียบ เดี๋ยววิดีโอหน้ามาเคลียร์ให้ฟังวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ